เอาละครับเมืองทองทีวีของเราจะพาสาวกกิเลนผยองมาเช็คความพร้อมของขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับก่อนที่วันพรุ่งนี้นะครับฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับสโมสรกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราต้องออกไปเยือนนครปฐมยูไนเต็ดนะครับที่ยูไนเต็ดสเตเดียมช่วงเวลา 18 นาฬิกา ซึ่งนครปฐมยูไนเต็ดนั้นณตอนนี้แข่งมา 12 นัดอยู่อันดับที่ 10 ของตารางศึกยามาฮ่าลีกวันอยู่นะครับก็อย่างที่เมืองทองทีวีของเราแจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเมื่อวานนี้นะครับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทย 10 รายก็เดินทางกลับเข้าสู่สโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราแล้วนะครับ ในส่วนของสตาฟโค้ชและทีมงานก็ต้องเช็คความฟิตอาการล้าของนักเตะกิเลนผยองแล้วครับว่าวันพรุ่งนี้นักเตะทั้ง 10 รายน่ะจะมีใครพร้อมสมบูรณ์ 100% สำหรับเกมกลางสัปดาห์นะครับแต่ก็อย่างที่เรารู้ๆกันฟุตบอลถ้วยลีกคัพนะครับมักจะเป็นรายการที่ให้โอกาสสำหรับผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามสักเท่าไหร่นะครับแน่นอนว่าวันพรุ่งนี้สาวกกิเลนผยองของเราจะได้ดูไมเคิลเอนรี่ลงเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงตั้งแต่ต้นอย่างแน่นอนรวมไปถึงพี่บาสพีรพัฒน์โนชชัยยากับพี่เชนสุพรรณทองสงนะครับเกมในการรับใช้ทีมชาตินั้นพวกเขาไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่พวกเขาทั้งคู่นะครับจะมีความฟิต 100% สำหรับเกมกลางสัปดาห์ครับและนอกจากนั้นนะครับผู้เล่นที่ไม่ได้ติดทีมชาติไทยนะครับอย่างพี่โก้ดัสกรทองเหลาก็น่าจะพร้อมสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้ที่สำคัญนะครับนักเตะต่างชาติเองก็ได้พักมาประมาณเกือบอาทิตย์แล้วนะครับวันพรุ่งนี้เราก็อาจจะได้เห็นมาริโออันบาเรสรวมไปถึงเคลตันซินวาในการกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งแหละครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าสโมสรกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะมีการ rotation นักเตะเกิดขึ้นนะครับบางตำแหน่งแต่ว่าที่สำคัญแล้วก็ยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผู้เล่นบางคนก็ยังเป็นผู้เล่นที่ลงสนามอย่างสม่ำเสมออย่างเคลตันซินวาหรือมาริโออันบาเรสบาสพิรพัฒน์โนชัยยานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันพรุ่งนี้ถึงเป็นเกมการแข่งขันที่น่าดูมากๆสำหรับแฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราวันนี้เมืองทองทีวีของเรามีความพร้อมของขุนพลกิเลนผยองมาฝากสาวกกิเลนผยองของเราด้วยล่ะครับ คู่นี้ครับก็โตโยต้าลีกคัพรอบ 32 ทีมเจอกับทีมนครปฐมยูไนเต็ดนะครับน่าจะเป็น โอกาสสำหรับนักเตะหลายต่อหลายคนที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสรวมไปถึงกัปตันโก้เองนะฮะปกติลงน้อยมากเลยเกมนี้น่าจะได้ลงเต็มๆนะครับ
แน่นอนครับก็ฟุตบอลถ้วยมันอะไรเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทีมเราเนี่ย สภาพตัวผู้เล่นเองทีมชาติเองก็เพิ่งจะกลับมาแล้วก็สภาพร่างกายอาจจะล้าบ้างนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแท็กติกของพี่แบนเขานะว่าพี่แบนเขาจะแท็กติกแบบไหนซึ่งเราก็ไม่ประมาทแน่นอนครับผมการันตีได้เลยว่าเราไม่ประมาทแน่นอนเราพยายามจะใช้ตัวผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุดนักเตะที่ดีที่สุดลงไปเล่นในวันพรุ่งนี้ครับ
จริงๆแฟนคลับหลายคนไม่ทราบนะฮะปกติแล้วเราแข่งวันเสาร์เนี่ยวันอาทิตย์ก็จะมีการอุ่นเครื่องมีการลงทีมตลอดซึ่งโก้ก็ลงเล่นเกือบ90นาทีตลอดแล้วก็ทำประตูได้บ่อยด้วยนะครับ เป็นดาวซันโวของการอุ่นเครื่องเลยนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของจังหวะของเกมความต่อเนื่องน่าจะไม่ต้องเป็นห่วง
เราเป็นนักกีฬาเราก็ต้องฟิตร่างกายอยู่สม่ำเสมอซึ่งแท็กติกต่างๆพี่แบน ได้สอนกันทั้งไม่ว่าผู้เล่นจริงหรือว่าผู้เล่นสำรองก็เตรียมพร้อมไว้ตลอดอะไรเงี้ยก็ เราก็พยายามทำหน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคืออยู่ในสนามแค่นั้นเองก็ทำหน้าที่ตามพี่แบนที่เขาได้มอบหมายอะไรเงี้ยแท็กติกต่างๆที่ในแต่ละเกมที่เขาจะใช้ใครขึ้นอยู่กับเขาเองกับตัวพี่แบนเองครับซึ่งแน่นอนครับทีมต้องมาก่อนเสมอ3แต้มสำคัญสำหรับเรา
แต่ก็ไม่ใช่งานง่ายใช่ไหมครับอย่างเราไปเยือนปัตตานีเองถึงกับต่อเวลาเลยแล้วก็นครปฐมเนี่ย2ปีที่แล้วก็ต่อเวลาเหมือนกัน
ผมบอกเสมอว่าฟุตบอลถ้วยมันไม่ใช่ มันไม่มี แมตช์แก้ตัวอยู่แล้วซึ่งแพ้คือตกรอบเลยซึ่งผมก็บอกได้เลยว่า ถ้าใครเจอเมืองทองณเวลานี้ทุกคนก็อยากชนะเมืองทองอยู่แล้วว่าซึ่งความสามารถของนักเตะต่างๆตัวผู้เล่นที่มีชื่อเสียงต่างๆก็ ทำให้ทุกคนอยากจะเล่นกับเราอยากเล่นเกินร้อยทุกๆทีมผมว่า ประมาทไม่ได้จริงๆนะครับนครปฐมเองก็มีการเสริมตัวที่ดีแล้วก็แฟนบอลของเขาเองก็ support ทีมเขาเองได้ดีนะครับนักเตะเองก็ผมเชื่อว่าเขาน่าจะมุ่งมั่นกัน 100% แน่นอนขึ้นอยู่กับเราว่าแมตช์พรุ่งนี้พวกเราจะเต็มที่แค่ไหนผมเชื่อว่า ผมทีมของเราต้องผ่านรอบนี้ไปให้ได้ครับ
พี่เชื่อนะครับว่านักเตะหลายต่อหลายคนที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสอย่างโก้เองนิวพีรดลเองหรือว่าอย่างไมเคิลเอนรี่เองหรือไมค์วัฒนาภัยนุ่มเนี่ยมีความกระหายอยากจะเล่นมากๆ
คือผมว่าฟุตบอลทุกคนอยากจะเล่นอยู่แล้วแต่ฟุตบอลมันเล่นได้แค่11คนนะครับแล้วก็ คนที่เข้าแทคติกได้ดีที่สุดแล้วก็คนที่ พร้อมที่สุด เท่านั้นที่พี่แบนจะเลือกลงสนามผมว่าแมตช์พรุ่งนี้เราตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าใครจะลงบ้างแต่นักเตะของเราทั้ง20กว่าคนเนี่ยพร้อมที่เล่นทุกคนแน่นอน3แต้มสำหรับเราสำคัญแล้วก็ สิ่งสำคัญคือแฟนบอลที่ตามไปเชียร์จะไม่ผิดหวังในการกลับบ้านในวันพรุ่งนี้ครับ
1,200 คนต้องทำยังไงบ้างพรุ่งนี้
แน่นอนครับสิ่งอื่นเลยก็ต้องใส่เสื้อเหมือนกันนะครับและอันดับ2ก็คือไปส่งเสียงเชียร์พวกเราไม่ว่า นักเตะคนไหนจะเล่นหรือไม่เล่นนะครับก็ไปให้กำลังใจพวกเราผมจะพูดอยู่เสมอว่า เสียงเชียร์พวกคุณคือกำลังใจของพวกเราอยู่ในสนามแน่นอนครับแพ้ด้วยกันชนะด้วยกันแต่ผมว่า3แต้มน่าอยู่กับเราพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้นะครับช่วงเวลา 18 นาฬิกาเราเจอกันที่นครปฐมสเตเดียมนะครับสนามแห่งนี้อาจจะจุกองเชียร์กิเลนผยองของเราได้น้อยสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเกมการแข่งขันคู่นี้มีการถ่ายทอดสดทาง True Vision อีกด้วยล่ะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่พลาดไม่มีตั๋วอยู่ในมือก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง True Vision นะครับหรือถ้าเกิดใครไม่มีเคเบิลทีวีนะครับก็รอช่วงค่ำๆนะครับเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะประมวลภาพเหตุการณ์บรรยากาศไฮไลท์เกมการแข่งขันรวมไปถึงบทสัมภาษณ์หลังเกมมาฝากสาวกกิเลนผยองของเราอย่างแน่นอนละครับ และนี่ก็คือความพร้อมของขุนพลกิเลนผยอง SCG Muangthong United ที่เมืองทองทีวีของเรานำมาฝากครับ